กับดักความกตัญญูสงสาร สามีจริงๆคลอดมาได้ไม่เลี้ยง พอลูกหาเงินได้ให้ลูกใช้หนี้ ให้ขอเงินลูกทุกเดือนมึงอย่ามาใช้คำว่ากับดักความกตัญญูเดี๋ยวกูเอากระโถนตีปากให้ มึงอย่ามาพูด คำว่ากับดักความกตัญญู ความกตัญญูไม่มีคำว่ากับดักมึงอย่ามาพูดกูเห็นไลฟ์โค้ชหลายคนเลยนะพูดคำว่ากับดัก กับดักความกตัญญูแบบกูอยากจะกระโถนตีปากเหลือเกิน ความกตัญญูเป็นความมงคล มึงบอกว่าความมงคลคนเข้าไปติดกับดัก สิ่งที่หาได้ยากในโลกหนึ่งในนั้นคือความกตัญญู ความกตัญญูเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก มึงกลับบอกว่ากับดัก มึงมีความกตัญญูเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญ แต่ตัวมึงเองไม่รู้จักประมาณในความกตัญญู ตัวมึงเองไม่รู้จักพอประมาณในความกตัญญู ตัวมึงเองไม่รู้จัก คำว่าบริหารจัดการในความกตัญญู ไม่รู้จักทำหน้าที่ในการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น มึงอย่ามาโทษคำว่ากับดักความกตัญญูโทษสันดานตัวเอง ทำไมกูสอนทุกครั้งให้มึงแก้ไขที่ตัวมึงเองอย่าไปโทษพ่อแม่มึงว่าพ่อแม่มึงไม่ดี พ่อแม่มึงไม่ดีเป็นส่วนหนึ่งของความไม่ดีของเขา เขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเองแต่มึงต้องเป็นคนดี ไม่ใช่คนเลวคนชั่วมึงจะเลวจะชั่วตามเขา ไม่ใช่สันดานพ่อแม่มึงไม่ดีมึงจะเลวชั่วตามพ่อแม่มึงนี่ มึงต้องแก้ไขตัวเองโทษตัวเองสิ แล้วมึงจะไปติดดับกับดักการกตัญญูทำไม กูไม่เข้าใจอ่ะมึงมีเท่าไหนมึงก็ให้เท่านั้น มึงรู้จักประมาณในการให้อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง มึงจะไปให้จนหมดเนื้อหมดตัวทำไมใครก็สั่งสอนมึงมาว่าต้องให้ทั้งหมด มึงต้องรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์สิ เก็บไว้ส่วนหนึ่งดูแลตัวเองส่วนหนึ่งดูแลครอบครัวตัวเองส่วนหนึ่งแบ่งปันให้พ่อแม่ส่วนหนึ่งมึงแบ่งไม่เป็นเหรอ มึงแบ่งได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเมื่อทำงานหาเลี้ยงชีพมาได้แล้วให้ทำยังไงเอาทรัพย์นั้นที่หาเลี้ยงชีพมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตดูแลตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำ คนแรกที่มึงควรให้คือใครตัวมึงเอง หลังจากนั้นค่อยสลับค่อยลงไปที่ใครไปพ่อแม่ไปญาติสาโลหิต ลูกสามีภรรยาไล่กันไปตามลำดับพระภิกษุเนี่ยทีหลังเลยการทำบุญตามวัดวารามสุดท้าย มึงค่อยทำ มึงทำที่ใกล้ตัวมึงก่อนที่ทำให้มึงมีความสุขมีเหตุมีผลมีปัจจัยในปัจจุบันอย่ามาใช้คำว่า กับดักความกตัญญูเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากอีผู้ชอบใช้ชุดคำว่า กับดักกตัญญู คนทำความกตัญญูเป็นเรื่องดีแม้เขาจะกตัญญูจนเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแต่ถ้าเขาทำแล้วมีความสุขในปัจจุบันนั่นเป็นฝ่ายกุศล แต่ใครรู้สึกว่าเริ่มเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองให้หยุด หยุดอะไรหยุดที่มันให้เกินไปให้แต่พอดิบพอดี เรื่องแค่นี้มึงยังเข้าใจไม่ได้ มึงโทษแต่ทำไมมึงติดสันดานโทษคนอื่นวะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมมึงไม่คิดจะโทษตัวมึงเองบ้างวะ ไหนมึงตอบกูที่สังคมปัจจุบันมันเป็นอะไรไปกันหมด มึงให้เงินเยอะมึงก็โทษพ่อแม่มึงว่าพ่อแม่มึงมาขอมึงปฏิเสธไม่เป็นเหรอ มึงให้เมียมึงมากเกินไปเมียมึงล้างผลาญมึงมึงก็โทษเมียมึงว่าเมียมึงขอเงินเยอะเกินไปจนหมดเนื้อหมดตัวทำไมมึงไม่ถามตัวเองบ้างว่ามึงให้ทำไม ลูกมึงล้างผลาญชีวิตมึงมึงมานั่งทุกข์ใจเพราะลูกมึงว่าลูกมึงเนี่ยใช้เงินเกินตัว ล้างผลาญมึงจนมนจะหมดตัว เป็นลูกที่ไม่มีความกตัญญูกตเวที มึงก็โทษลูกมึงว่าลูกมึงไม่รู้จักพอในการใช้เงินแต่ทำไมมึงไม่รู้จักพอในการให้เงินล่ะ เหตุปัจจัยทุกอย่างมันอยู่ที่มึงไม่ได้อยู่ที่ใครมึงจะโทษใครนอกจากตัวมึงเอง ทำไมมึงไม่คิดจะโทษตัวเองบ้างวะ มึงเป็นอะไรกันหมดสังคมในโลกนี้มึงเอะอะโทษแต่ชาวบ้านน่ะคนนั้นทำไม่ดีกับฉันคนนี้ทำไมทำไม่ดีกับฉัน ทำไมพ่อแม่ต้องเป็นพ่อแม่แบบนี้ทำไมลูกต้องเป็นลูกแบบนี้ทำไมสามีภรรยาต้องเป็นคนแบบนี้แล้วมึงอ่ะเป็นคนแบบไหน ทำไมมึงไม่หันกลับมาดูตัวมึงเองบ้างว่าเหตุปัจจัยแห่งความทุกข์มันเกิดจากมึงไม่ได้เกิดจากคนอื่น มึงไม่เอาเหตุปัจจัยเหล่านั้นมาเป็นเหตุปัจจัยในชีวิตมึงมึงไม่ทางมีความทุกข์ได้เลย ทำไมคนอื่นเบียดเบียนเดือดร้อนกันตั้งมากมายทำไมกูถึงไม่มีความทุกข์กับใครเพราะกูไม่สนใจใครกูจึงไม่มีความทุกข์ คนรอบตัวกูจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามกูไม่เคยสนใจใครเลยเพราะอะไรกูสนใจแก้ไขที่ตัวกูเองคนเดียว ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงกูไม่สนใจขอแค่กูไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นกูจบแค่นั้น กูจึงไม่มีความทุกข์กับใครในปัจจุบัน ใครจะด่าทอต่อว่าจะรังเกียจเดียดฉันกูแค่ไหนก็ตามจะเอากูไปด่าทอต่อว่าแค่ไหนก็ตามมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับกู ใครอยากด่าด่าใครอยากทำลายทำร้ายทำเลย แค่นั้นเลย กูจะไปสนใจเขาทำไมแก้ไขที่ตัวเองจบ มึงโทษอะไรคนอื่นนักหนาไอ้คำว่ากับดักกตัญญูนี่นะเออ มันเป็นอะไรกัน ไม่คิดจะแก้ไขตัวเองมันจ้องแต่จะแก้ไขคนอื่นไม่คิดจะโทษตัวเองมันคิดแต่จะโทษคนอื่น กูถึงบอกไงว่ามันดัดจริตไอ้โลกสังคมทุกวันเนี่ย มันโยนความผิดให้ชาวบ้านแต่ไม่เคยโทษความผิดที่ตัวเองเป็นคนกระทำตัวเองทั้งนั้นเป็นคนทำโทษแต่คนอื่นว่าคนอื่นทำไม่ดีคนอื่นทำร้ายฉันฉันเจอครอบครัวไม่ดีตัวมึงดีเหรอ ฮะตัวมึงดีมากนะเหรอมึงโทษแต่การเลี้ยงดูทำให้ชีวิตมึงไม่ดีในปัจจุบันมึงโทษตัวเอง ความไม่มีปัญญาของมึงความไม่มีสติปัญญาสัมปชัญญะของมึง อย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยเขาบอกอะไรความอะไรนะความดักดานของมึงเอง ความไร้ค่าของมึงเอง นี่กูชมอาจารย์เฉลิมชัยเลยนะกูจะบอกให้ ที่พูดอ่ะ ความไม่มีปัญญาในการทำงานหาเงินของมึงเองทำให้มึงไม่รวยทำให้มึงจน มึงไม่มีปัญญามึงมันอ่อนค่ามึงมันอ่อนดอย เนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยพูดกูจะบอกให้พูดถูกต้องเป๊ะเลยเพราะตัวมึงเองมึงไม่โทษตัวมึงเองว่ามึงมันอ่อน มึงโทษแต่คนอื่นว่าทำไม่ดีกับมึงเลี้ยงมึงมาไม่ดีพ่อแม่เลี้ยงมึงมาไม่ดีคลอดมึงมาไม่ดีคลอดมึงมาแล้วมึงไม่ยอมเลี้ยงดูมึงมึงอะไรอ่ะมึงไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะ มึงไม่มีคุณค่ามึงไม่มีครอบครัวครอบบ้านครอบครัวบ้านแตกสาแหรกขาดเป็นเด็กกำพร้ามึงเอาแต่ปมด้อยมาเป็นเหตุปัจจัยในปัจจุบัน ทำไมมึงไม่เปลี่ยนตัวเองล่ะมึงไม่มีมึงก็สร้างสิมึงจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไม มึงไม่มีมึงก็สร้างใหม่มึงจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมว่าฉันไม่มีเหมือนเขาเขาไม่มีเหมือนฉันฉันไม่มีเหมือนใครฉันเกิดมาลำบากลำบนพ่อแม่ทะเลาะกันฉันโดนทำร้ายร่างกายมาตลอดชีวิตฉันเลยเกิดมามีสันดานแบบนี้ฉันเอาแต่ใจเพราะว่าครอบครัวฉันไม่ดี มึงไม่เคยโทษตัวเองเลย มึงโทษแต่คนอื่นอย่างเดียวโทษความไม่ได้เรื่องของมึง โทษความเห็นแก่ตัวของมึง โทษความไม่ได้เรื่องของมึง โทษตัวมึงที่มึงเอาตัวเองออกจากความรู้สึกไม่ดีเหล่านี้ไม่ได้โทษตัวเองสอนให้มึงกลับไปแก้ไขที่ตัวเองแต่พวกมึงในโลกกลับไปช่วยกันสอนให้แก้ไขคนอื่นมึงดูเอาละกัน ชุดความคิดพวกมึงนะมันวิบัติกันหมดแล้ว นั่งทำตัวเป็นไลฟ์โค้ชสอนชาวบ้าน แต่ตัวมึงเองยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำตัวมึงเองยังไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำว่าเหตุปัจจัยจริงๆของแต่ละเรื่องแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรมาใช้ศัพท์แสงเป็นภาษาอังกฤษให้ดูเป็นผู้มีวิชาการทางรู้ความรู้ในโลกปัจจุบันแต่สอนให้แก้ไขชาวบ้านแต่ไม่เคยสอนให้แก้ไขตัวเองมันจะมีประโยชน์อะไร มึงแก้คนอื่นทั้งโลกมึงแก้ได้เหรอ ฮะมึงไปเจอสังคมนู้นไปเจอสังคมนี้มึงก็วิ่งจะแก้ไขชาวบ้านเขาไม่เคยคิดจะกลับมาแก้ไขตัวเองมึงเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลมึงไม่เคยผิดถูกอย่างเดียว ต้องขนาดนี้เลยเหรอ แล้วชมเฉลิมชัยนี่จบแล้วทำไมกูต้องจบกูไม่จบหรอก เออมึงอยากจะจบมึงก็จบไปสิกูไม่จบหรอกกูจะด่าต่อไปทำไมเหรอ กูยิ่งด่าเนี่ยคนยิ่งรักกูกูจะบอกให้มึงอยากจะเกลียดกูมึงก็ตายไปสิ มึงเกลียดกูคนเดียวแต่คนรักกูทั้งประเทศไม่เป็นไร หรือคนจะเกลียดกูทั้งประเทศมีคนรักกูคนเดียวก็ไม่เป็นไรเหมือนกันกูเฉยๆมากเลยเพราะกูไม่ยินดียินร้ายกับใคร คนเรามีทั้งดีทั้งเลว มึงน่ะมันเลวกูจะบอกให้ ทำไมกูถึงด่ามึงเลวรู้ไหมพวกมึงตั้งใจแยกสติสัมปชัญญะดีๆนะ ต่อให้คนในโลกนี้จะเลวแค่ไหนก็ตาม ถ้ากูเห็นความดีเขาแม้เพียงหน่อยหนึ่งกูก็ชมเขาในความดีนั้น แต่กูเห็นความเลวเขากูก็จะติในความเลวเขาของเช่นเดียวกัน แต่สันดานอย่างมึง มึงเห็นว่าเขาไม่ดีเพียงเรื่องเดียวในสายตามึงมึงด่าเขาสาเสียเสเสียไม่มีชิ้นดีเลยโดยไม่มองเห็นความดีของเขาเลย กูปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า สิ่งใดที่ควรสรรเสริญสรรเสริญสิ่งใดที่ควรตำหนิตำหนิตามธรรมตามฐานะหน้าที่การเวลา เรื่องไม่ดีของอาจารย์เฉลิมชัยกูก็ติเขาเรื่องดีของอาจารย์เฉลิมชัยกูก็ชมเขา เช่นเดียวกับมึง เรื่องเลวๆชั่วๆของมึงกูก็ติมึงเรื่องดีๆกูก็ชมมึงสรรเสริญมึงแต่ตอนเนี้ยกูยังไม่เห็นเรื่องดีมึงเลย กูก็จะด่ามึงอย่างเดียวทำเรื่องดีให้กูสิเดี๋ยวกูชม แยกไม่เป็นสังคมอ่ะพวกมึงเวลาเกลียดใครรู้ไหมมันเกลียดยังไง มึงเกลียดเขาเลยโดยที่มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีส่วนส่วนดีหรือเปล่า มึงเห็นว่าอันนี้ไม่ดีมึงก็ด่าเขาแล้วมึงก็เกลียดเขา แล้วเรื่องที่เขาทำดีมึงสนใจไหมกูไม่สนใจจะดีแค่ไหนกูก็ไม่สนใจแต่กูจะสนใจตัวเลวของมึงตัวเดียว แม้เขาจะทำดีมาให้ตายขนาดไหนแต่มึงโฟกัสที่ตัวเลวตัวเดียวมึงก็ไม่สรรเสริญเขา มึงว่าแปลกไหม แปลกมาก มึงว่าสังคมอ่ะมีคนแบบนี้มากๆจะน่าอยู่หรือน่าอิจฉาละอาใจเนี่ยคนประเภทเนี้ย คุณไม่ได้ตัดสินเหมือนคนอื่น เหมือนกันทั้งที่ไม่รู้จักผมก็กูไม่รู้จักมึงแล้วมึงมาด่ากูทำไมอ่ะ คำถามคือมึงไม่รู้จักกูมึงด่ากูทำไม ในเมื่อมึงด่ากูได้ทั้งทั้งที่มึงไม่รู้จักกูแล้วกูไม่ได้เป็นคนด่ามึงก่อนด้วยซ้ำแล้วเวลากูด่ามึงกลับมึงกลับดิ้นไม่พอใจ มึงว่าแปลกไหมมึงทำกับคนอื่นได้หมดแต่เวลาคนอื่นทำกับมึงมึงกลับไม่พอใจชักดิ้นชักงอเป็นหมาโดนน้ำร้อนล่วง มึงว่าแปลกไหมอ่ะ มึงคิดตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่กูพูดมันผิดหรือเปล่า มึงด่ากูมาเนี่ยกูไม่สนใจมึงเลยนะคนอื่นเนี่ยพยายามเตือนมึงนี่อยู่ใน YouTube นะคนอื่นพยายามเตือนมึงไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแท็กชื่อมึงไม่รู้กี่คนต่อกี่คน มึงก็ไม่ยอมหยุดด่ากู มึงยังด่ากูไม่เลิก กูก็ปล่อยผ่านไม่สนใจแต่เวลากูด่ากลับมึง มึงกลับไม่พอใจ เออแต่เวลามึงทำกับคนอื่นมึงทำได้เวลาคนอื่นทำกับมึงมึงกลับดิ้นพร่าน เออ แม่ นี่แหละมึงจำไว้สันดานหมา หมาเนี่ยสันดานมันเป็นยังไงรู้ไหม มึงลองเอาหมามายืนนะใครมีหมาที่บ้านนะกูจะสอนวิธีให้นะ มึงเอาหมามายืน มึงเอาน้ำมาใส่ยางก็ได้นะ แล้วมึงอะลาดลงไปบนตัวหมา ใครมีขันมีกะละมังมึงตักกระป๋องก็ได้แล้วลาดลงไปบนหลังหมา มึงลองลาดดูนะ มึงว่าหมาเนี่ย จะทรงตัวให้น้ำเนี่ยอยู่บนหลังมันต่อไปหรือจะสะบัดออก มึงว่ามันจะทำยังไง สะบัดออก นั่นแหละกูสอนอะไรก็ไม่เข้าเหมือนหมาสะบัดน้ำมึงจะเอาน้ำเทลงไปมากแค่ไหนหมาก็สะบัดออกหมด เนี่ยอาการของคนประเภทนี้ มึงเอาน้ำเทหลังหมาไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันสะบัดทิ้งหมดมันไม่ฟังเนื้ออัดเนื้อธรรม ไม่สนใจเนื้อหาธรรมเออ